เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังยังไงบ้าง ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 9ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 6ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ 1เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คิงถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็จัสติก พลังงานของคนราศีตุล มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ แล้วก็คนราศีตุลนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจนะคะ ตรงไปตรงมา มีความเด็ดขาด กล้าตัดสินใจ มีความยุติธรรม มีเหตุผล มีความจริงจังกับชีวิตนะคะ มี passion ในตัวเอง เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีกำลังใจที่ดี มีเสน่ห์นะคะ มีตัวเลือก มีทางเลือกเข้ามา มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบ ลึกๆในใจเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็อ่อนหวานนะคะ พลังงานของ6ถ้วยเนาะ แม้ว่าบุคลิกภายนอกจะดูเป็นคนเด็ดขาด เป็นคนจริงจังนะคะ แต่ลึกๆในใจนั้นเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนอ่อนโยนนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่คุณอยากรู้ใจเขา เขาจะเป็นใคร เด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ 6ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 10ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ แล้วก็10เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินที่ขึ้นมา พลังงานของเขาก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรทำจริงนะคะ เป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน รักครอบครัวนะคะ มาจากครอบครัวใหญ่สนิทสนมกับครอบครัว หรืออาจจะหมายถึงเป็น Family Man นะคะ มี6ถ้วยขึ้นมาเหมือนกัน คุณทั้งคู่อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ หรือว่าเป็นความรักที่มีความต่างกันเนาะ อาจจะระยะทางห่างกันนะคะ ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรม อายุต่างกันก็ได้นะคะ แต่ก็เป็นความต่างที่เติมเต็มกันและกันนะคะ พลังงานของเขาเป็นคนที่จริงจังจริงใจ พลังงานของคุณก็มีความจริงจัง มีความมั่นคงนะคะ แต่ว่าบุคลิกของคุณจะแอบมีความ เจ้าชู้แบบ ซุ่มๆ แอบๆ เนียนๆ นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีมือที่3หรือว่ามีใครเข้ามานะคะ แต่ว่าเป็นคนมีเสน่ห์มากกว่านะคะ คำพูดนะคะ ท่าทางกิริยาของคุณนะคะ อาจจะดึงดูดให้ใครเข้ามาชอบคุณนะคะ เก้าถ้วยตรงนี้แม้ว่าคุณจะมีเสน่ห์ แต่ว่าคุณก็หันหลังให้กับทุกคนนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเลือกใครแล้ว คุณก็รักคนคนนั้นด้วยหัวใจ พลังงานของคุณนะคะ ต่อหน้าแล้วก็ลับหลังเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่คนโกหก ไม่ใช่คนหลายใจนะคะต่อไปเรามาดูกันว่าเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังยังไงบ้าง ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังยังไงนะคะ 10ถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่เขารักนะคะ คุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขาเลือก คนเดียวที่อยู่ในใจเขานะคะ อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกสบายใจนะคะ คนที่เขาอยากมีอนาคตร่วม เขาอยากสร้างอนาคตด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ คุณเป็นคนขยัน ลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจหนักแน่นมั่นคงมากๆนะคะ เด็กถือถ้วย มีความอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน มีความขี้อ้อน มีความน่ารักนะคะ อัศวินถือถ้วย เป็นคนพูดเพราะนะคะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ พูดคุยได้กับทุกคน เข้ากับเพื่อนเข้าได้ คุยกับครอบครัวเข้าได้นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารัก ร่าเริงสดใสด้วยนะคะ เด็ดขาดนะคะ คิงถือดาบ เด็ดขาด มั่นคง ซื่อตรง จริงใจนะคะ คำไหนคำนั้น เชื่อมั่นในตนเองนะคะ เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไงนะคะ สำหรับคุณแล้วคุณคือสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชีวิตเขา ในสายตาเขาที่มองเห็นคุณนะคะ มีแต่ด้านดีๆเนาะ คนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง คนที่มีความขยันอดทนนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนขี้อ้อนนะคะ มีความจริงใจ มีความหวังดี เป็นคนที่ดูแลเขา เป็นคนที่พูดเพราะนะคะ เข้ากับเพื่อนฝูงคนรอบตัวคนใกล้ตัวครอบครัวเขาได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึก support กันและกันเป็นคู่ที่ คลิกกันมากๆ หรือว่าเป็นคนที่เขาอยากสร้างครอบครัวด้วยนะคะ ในอนาคตของเขาก็คือคนคนนั้นจะต้องเป็นคุณนั่นเอง แล้วก็ภายใต้ความน่ารักสดใสความขี้อ้อนของคุณ พอถึงเวลาที่คุณจะเด็ดขาดมานะคะ คุณก็เด็ดขาดแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมากๆ หรืออาจจะหมายถึงคุณขี้หึงมากๆด้วยเหมือนกันนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังหรือว่าให้คนอื่นได้รับรู้นั่นเองนะคะ